ว้าวมีหมูกรอบด้วยครับโอ
ต้ม้ยำกุ้ง ลักกี้ซุป
ยำกุ้ง ว้าวมีหมูกรอบด้วยครับกุ้งใหญ่ด้วย
อืมหมูกรอบไม่อั้น
โอ้ หมดนี่เลยพี่เวง
แมนกุ้ง
ใช่ไหมเนี่ยอ๋อนี่ไม่น่าใช่ กดตัวใดละบาด
กดข้างบน
ไหนอ่ะกดโอ้เรียนโปรเปลี่ยนมาลูกมาเข้ามาในลูก
กดข้างบนนู่นนะกดข้างบน เออ ต้มยำกุ้ง
มาเด้อไทยเอ้ยไทยเพชรน้ำงาม อ่าเอินไอ้นิโก้ไอ้ลูก
อันนี้ก็ว่ามากินจุกจิกหน่อยครับ
ฮัลโหลค่ะ
เรียกพี่ไทยหน่อยแล้วลูกเพชรน้ำงามมามามา
กินครับพี่ไทยพี่รักเกินมาครับ
มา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 ลุยโอ้ แม่นไผ่พุ่นน่ะ โอ้โห ปัดผมมากินสุกี้ตีน้อยพุ่นน่ะโอ้ปัดผมรอครับพุ่นน่ะ บักไทย โอ้ พุ่นน่ะ บักแม่ห้อยพร้อมตัวนี้พุ่นน่ะ โอ้โห ค่อยๆกินนะลูกหนูราคาผู้ใหญ่นะลูก นะกินให้คุ้มรู้ไหมไหนกุ้งใหญ่ล่ะโอ้ อามาโฟมมา
ใส่ลูกมาแกะเองนะลูก
แกเองลูกแกเองอุ้ย
โอ้โอ้
โอ
ต้ม้ยำกุ้ง ลักกี้ซุกี้มีหมูกรอบมีกุ้ง
ยำกุ้ง มีหมูกรอบมีกุ้งครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องผมมาเนี่ยหมูชอบกินแบบเนี้ย ตุยเลย อืม อื
เดี๋ยวลองเปิดไฟอีกหน่อยนะ
ม
เปิดไว้ ซ่อนนี่
อืม แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
เปิดกินได้ไหม
เนื้อกินได้ไหมลูกเจ้าน้ำปลา กินเยอะมันท้องเสีย
ไปกินทะเล
อืม อืมได้เหมือนละ หมูกรอบแซ่บป่ะ มีหมูกรอบด้วยนะครับเนี่ย
กรอบไข่
มีกุ้งใหญ่ด้วย อืมได้เบ้อ โอ้
แมนแมนหมูกรอบอืม
หมูกรอบอีกแล้วไปเนื้อลูกอ่ะหมูกรอบมาลูก
เอาหมูกรอบ เอาข้าวไปด้วยนะ
โอ้กุ้งใหญ่ก็มี
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วลูก กุ้งใหญ่นะครับเนี่ยกุ้งแม่น้ำมันเนี่ย
นี่นี่หน้าจอนี่หน้าจอนี่
ทำก่อนเลยขอโทษขออภัย่
ไม่ใช
เอาขอโทษขออภัยครับคนบ่กินดิบก็ได้ น้ำรวดละผมก็ได้ หวาน แซ่บ โอ้ย กินให้มันเย็นก่อน เย็นค่อยแกะได้ โอ้ยปวดแล้ว แก้วนะครับลวกเลย ลวกนี้ดีกว่า ให้เด็กเผื่อเดี๋ยวเผ็ด ซิมมาก็ได้ไปน้องซิมมาก่อนนะ โอ้แซ่บว่ะเตียงน้ำซุปแม่ อร่อยนะ อ้าว นี่ลวกสุกแล้วนะครับ โอ้เปล่าวะเนี่ย ไอ้วินเนอร์น้ำเนาะ เดี๋ยวแบ่งกันลูกนี่ลวกอย่างนี้ครับพี่น้องดู กุ้งแก้วครับนี่ เอาอันนี้ครบไอ้น้ำเดี๋ยวลองลวกให้อีก ลองลวกให้อีก นี่ เดี๋ยวลองลวกให้
ลองใจเย็นนะ
บอกคำเดียวว่าแซ่บ ไม่รู้จะกินมือไหนมาเดินให้กูเอื้อง อลังการงานสร้างมานะไทยพูดปลาเขาหน่อยเต็ม
อืมเปิดไฟใส่กัน
ใส่ลงไป มาเด้อไทยมาเด้อเป็นน้ำงามมาเด้อในกูเอ้ย แซ่บมีแต่ของแซ่บแซ่บ อืม อืม ดูครับอืม ตักออกก่อนครับมันเย็นก่อน ว่าน้ำซุปแซ่บปะ อ่าแซ่บ ร้อนก็ร้อน แก๊สต้องพึ่งให้เมียพี่น้อง มาดูหนูนะ พ่อรักแม่นะ พอดี เอ้ยแซ่บคักบ่ ฮัลโหล เข่าติดปากพุทธอ่ะเออเสียบเลย พุทธอ่ะป๊าด กินข้าวกินเนี่ยเด้อ เออจากว่ากุ้งว่าปลาว่าหมึก อันนี้อร่อยไหมลูกอร่อยไหมลูกกินเยอะกินเลยลูก กินให้คุ้มนั่นผู้ใหญ่นะลูก
รุ่มอยู่ดอก
เฮ้ยโอ้เมื่อกี้ยึกเกือบมันสวนกูอะเมื่อกี้เรื่อง
ว่าบอยต้มไปเสียเกือบ
โอ้ย ตกใจมาด้วย
เกือบเจ้าถึงแล้วนะ
เกือบโดนแล้วเมื่อกี้นี่
ขอบคุณพี่หลองมากๆครับวันนี้
ครับขอบคุณพี่รองมากนะครับ
อิ่มแล้วครับอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วครับผม
กับคุณครูครับ คุณครูก็ดีดีครับกับพี่หลองวันนี้เลี้ยงน้อง
ครับก็ขอบคุณพ่อรองครับวันนี้ที่เลี้ยง สุดไงพวกผมนะครับ
ๆอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ครับขอบคุณคุณครูน้ำครับเนี่ยโอ้ยพ่อรองดีดีครับ
ท้องจะแตกแล้วตอนนี้อิ่มมากเลยครับผม
โอ้ยพูดภาษานี่หน่อยครับพูดภาษานี่อิ่มหน่อย
แอกนับ